สวัสดีครับผมตอนนี้ก็อยู่กับผมอีกแล้วนะครับใน 1v1 PVP นะครับผม ตอนนี้ผมก็เอาทหาร ราบไป สอดแนม ข้างบน แล้วก็มีทหารอยู่ตรงกลางไว้ป้องกันไม่ให้มันมาตีบ้านเรานะแล้วก็ทหารข้างล่าง ไว้สอดแนมมันเหมือนเดิม เหมือนกัน โอเคครับผม เดี๋ยวขอเอาทหารข้างบนนี้ มาหาเก็บกล่องเก็บตู้คอนเทนเนอร์นะว่ามีไหมถ้ามีผมก็จะเก็บโดยทันทีเลยนะเจอแล้วนะครับก็เก็บไปเลยดี
Resource container detected.
โอเค แล้วข้างล่างเป็นไงบ้าง คุม2ตัวเลยมา
Construction complete.
ขึ้นมาบนเนินฝั่งตรงข้ามจะได้รู้ว่า
Resources received.
มันมีทหารมันมาเติมตรงนี้ไหม ผมขอซื้อทหารราบไว้ก่อนนะครับผม เหมือนจะต้องได้ใช้แล้วแหละเพราะว่าทหารราบเราไม่มีเลยนะ ขึ้นเลยดีไหม ไม่ยังก่อน ทหารมันผลิตเร็วดีนะครับทหารราบเนี่ย เดี๋ยวผมจะรอให้มันเต็มอัตราก่อนแล้วผมจะไปบวก
Place the building.
ขอซื้อหอสอยเครื่องบินเลยแล้วกัน โอเค ตรงนี้ก็น่าจะเหมาะมั้ง ไม่ดีตรงนี้เหมาะ ตรงนี้เหมาะกว่าไหมโอเคครับตรงนี้เหมาะกว่า จอๆเลย3อันใกล้ๆกัน เครื่องบินมาครับ มีสิทธิ์พังได้บอกเลย โอเคครับตอนนี้ตังค์ผมก็มีอยู่ 1,200 แล้ว ทหารก็กำลังผลิตอยู่เรื่อยๆนะครับ ผลิตให้เต็มอัตรา ขึ้นบ้านอีกทีกันต้องน่าจะขึ้นได้ก็ 1,600 อะครับ ต้องมีตังค์ 1,600 นะ เน็ตช้าเน็ตช้า โอเคตอนนี้ทหารผมก็ผลิตมาเรื่อยๆแล้ว ขอเช็คดีไหม ทหารตรงไหนวะเนี่ยอยู่ในป่าเหรอ ผมจะเอาทหารตัวนี้ไป เช็คดูรอบๆก่อนนะครับ
Construction complete.
โอเคสามารถขึ้นบ้านได้แล้วขึ้นก่อนเลย ตอนนี้พลของเราก็เป็นทหารสอดแนมได้อย่างดีนะครับ ฝ่ายตรงข้ามมีรั้วรอบขอบชิดนะตอนนี้ ถ้าคิดจะบุกสุ่มสี่สุ่มห้าต้องวางแผนให้ดีเลย เหลืออีก1ตัว โอเคครับผมตอนนี้เต็มอัตราเรียบร้อยแล้ว ซื้ออะไรเพิ่มดี อะ
Place the building.
ซื้อหอปืนใหญ่กันไว้ตรงไหนดีวะ กันว่ามันจะมาตีบ้านเรานะ เราต้องซื้ออะไรกันไว้หน่อยนึง เดี๋ยวดูก่อน ตรงนี้ ขอขึ้นบ้านเลย ตอนนี้ยังไม่รู้ว่าจะซื้ออะไรกันแน่นะ
Enemy detected. Our unit is under attack.
ฝ่ายตรงข้ามเอาทหารมาสอดแนมแล้วนะครับ ดูจากในแมปก็น่าจะรู้ว่ามันมาแล้ว มันจะมาเอากล่องใหญ่ของ กล่อง ตู้คอนเทนเนอร์อันใหญ่นะ โอเค อ้าว มันใช้ ไอ้เครื่องบินอันตรายว่ะ เดี๋ยวผมมีตัวปราบอยู่ครับ มี3ตัวแต่ปราบได้ป่ะไม่รู้นะ
Our base is under attack.
มาพอดีเลย ตุ้ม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  โอ้โห เฮ้ย มันใส่เรายับว่ะ ไม่ได้เลยอย่างงี้ ต้องตามไปตีให้มันพัง พลาดครับ ผมบอกเลยว่าพลาดมาก
Upgrade complete.
ผมเนี่ยพลาด ปล่อยให้มันเข้ามาตีได้ถึงบ้านนะ ต้องซื้อเม่นเพิ่มแล้วล่ะมั้งเนี่ย อันตรายจริงๆเลย ไปถามหามันว่ามันอยู่ตรงไหน ไอ้ เครื่องบินที่มันมายิงเราเมื่อกี้ อยู่ตรงนี้หรือเปล่า
Resource container detected. Our unit is under attack.
อ้าว แอบเก็บกล่องอยู่ตรงนี้นะครับ ผมจะปล่อยไว้ได้ยังไงอะ ต้องจัดการแล้วไหม เฮ้ย มันบินหนีว่ะ มันจะบินหนีทุกคน เฮ้ย อย่าบินหนีดิ สู้ๆดิ สู้ก่อน มันบินหนีอ่ะ เรียบร้อย บอกเลย มันบินหนีเราไปแล้ว มาผมขอทหารมา ยืนปิดตรงนี้ไว้ก่อน เพราะว่าไอ้กล่องอันนี้มันให้ตังค์เยอะมากนะ ซื้อเพิ่ม กักตุนทีมไว้ก่อน เมื่อกี้มันยิงระเบิดได้แรงมาก ไอ้เครื่องบินเมื่อกี้
Our unit is under attack.
อันตราย จริงๆเลยเจอทีไรอันตรายตลอดเลย โอ้ มันมีล้ออยู่ละ มันมีรั้วอยู่หลังบ้านด้วยนะ
Insufficient resources.
กำแพงเนี่ย รั้วกำแพงของมันเนี่ย เฮ้ย มัน เอาของไว้ไหนหมดเนี่ย
Resource container detected.
ไม่มีของเลยนะ มันเอาบ้านไปไว้ตรงไหนหมดวะ เราไปไม่ทันถึงเห็นบ้านมันนะครับ เมื่อกี้
Resources received.
สงสัยจะอยู่ตรงกลางนี่แหละบ้านเนี่ย
Resources received.
ดูจากทรงแล้ววะนะ โอเค ซื้อเพิ่ม จากัว แสบมากบอกเลยเมื่อกี้ฝ่ายตรงข้ามมาบุกเราถึงที่มาด้วยเครื่องบินอันเดียว แล้วขอผมสวนบ้าง เดี๋ยวรอแป๊บนึง
Resource container detected.
เอาทหารตัวนี้ไปสอดแนมหน่อยสิ มันเป็นยังไงกันแน่เนี่ยบ้านของมันน่ะทำไมเรามองไม่เห็นเลย ทหารตัวนี้ไปเก็บ ตู้คอนเทนเนอร์
Enemy detected. Our unit is under attack.
ไป ทหารตัวนี้จะเป็นตัวเปิดตายแล้วครับผม ทหารตัวนี้คือทหารตาเทพของเรา
Resources received.
ที่จะเห็นบ้านฝ่ายตรงข้าม ดูจากทรงแล้วก็ไม่รอดนะครับ
Enemy detected.
ผมขอดูบ้านผมบ้างดีกว่า ดูแต่บ้านฝ่ายตรงข้ามกันเถอะ
Place the building.
ตายไปแล้ว ครับ
Place the building.
ทหารของผม ผมขอตั้งป้อมยิงอากาศไว้ ตรงนี้เลยแล้วกัน
Our unit is under attack.
โอ้โห มันเอา เครื่องบินมันมาสอดแนมเลยวะเฮ้ย เกินไปเปล่า แล้วเลือดมันขึ้นเองได้ด้วยนะเนี่ย ไอ เครื่องบินของมันเนี่ย ไม่ธรรมดาจริงๆว่ะ มีฮิวเลือดซะด้วย ผมขอทหารทั้งหมดมาไว้ตรงนี้เลยนะครับ แบ่งกันแบ่งกัน มันมาล่างผมขึ้นบน เมื่อกี้ผมเห็นมันมาล่างนะ ไปรวมไปให้หมด ไม่พร้อมก็ต้องพร้อมนะครับ ไม่พร้อมได้ยังไงเรามีตั้ง100 อัตราแล้วอะ
Construction complete.
พูดอย่างนี้ไม่ถูกนะครับ ทุกอย่างเราพร้อมเสมอ
Construction complete.
ไป ไปยืนตรงนั้นให้หมด ฉันเอาทุกสิ่ง ทุกอย่างไปไว้ที่นั่นหมดแล้ว
Place the building.
และฝ่ายตรงข้ามก็เตรียมละโดนรับความกดดันนะครับผม ทหารของเรามันก็จะไปช้าๆหน่อยนะ มันเป็นทหารใจเย็นนะครับทหารของเรา ทหารตรงนี้ก็เหมือนจะต้องไปเหมือนกันนะ แต่ไปข้างล่างนะครับ เอาไว้ล่อมันนะ เพราะว่าเมื่อกี้ผมเห็นเครื่องบินของฝ่ายตรงข้ามมันอยู่แถวๆนี้ ผมเอาทหารส่วนนี้ไปล่อนะครับ
Construction complete.
ว่ามันจะมาติดกับดักของเราไหม โรงไฟฟ้าของเราก็สร้างเสร็จแล้วนะครับ โอเค
Enemy detected.
ทหารตรงนี้ไปไว้ไหนดีวะ มาไว้ข้างบนก็ได้มา
Our unit is under attack.
เฮ้ย ฝ่ายตรงข้ามเห็นแล้วว่าเราบุกอะ เอาแล้ว สวยแล้วคราวนี้บอกเลยมันตั้งรับแน่นอนแหละ มันเอาทหารมาสอดแนมเราแล้ว โอ้โห จะจบจัดหรือไม่จบเราไม่รู้ครับผมขอเอาตรงนี้ไปยืนไว้ตรงนี้เลยละกันปิดทางนะ ปิดทางมันเลย
Our unit is under attack.
นะไม่ซ้ายก็ขวา ต้องพังกันไปแถบนึงแหละมา นะ มันเอามาแล้วนะครับเนี่ย ไอ้เครื่องบินของมัน อือหือ ไม่ถอยหรอ ไม่ถอยแตกนะครับ ไม่ถอยแตกนะ มันสุดจริงๆนะฝ่ายตรงข้ามเนี่ย มันเอาเครื่องบินตัวเดียวอะมาเพื่อตบเราอะ แต่เราก็ไม่ได้ กลัวเท่าไหร่หรอก ปล่อยไป มันยังไม่กล้าใช้อันติกับเรานะ เครื่องบินมันอะมันยังไม่กล้าปล่อยระเบิดรัวๆใส่เราเหมือนตอนนั้น ฐานข้างล่างของเรามา โจมตีเลย โจมตีโรงงานนี่ก่อนเลยมา กำลังสร้างใหม่ๆเนี่ย โจมตีให้พังไปเลย ตุ้ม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  มันเอารถถังยักษ์ออกมาแล้ว รถถังสุดแสนอันตรายของมัน เหมือนเรา เข้ามาล่อเสือในป่าครับ ไม่ใช่ เหมือนเราเข้ามาในบ้านเสือ เราอันตรายหน่อยนะคราวเนี้ย เราต้องยอมแลกยอมแลกกันไปเลย ทำลายไหนได้ทำลายไปเลยครับ เป็นการตัดกำลังศัตรูอย่างดีเยี่ยมของเรา ถล่มให้ยับยับไปดิ อ้าว ลานจอดเครื่องบินเก็บไว้ทำไมอ่ะ ทำลายทิ้งไปดิ เรียบร้อย เรียบร้อย โห ฝ่ายตรงข้ามมันเพียบพร้อมจังวะ ผมเอาตังค์ทั้งหมดไปซื้อจากัวทั้งหมดแล้วตอนนี้ โรงงานไฟฟ้าเก็บไว้ทำไมจัดการไม่ดีเรียบร้อยครับผม มา ทหารทั้งหมดตีโรงไฟฟ้าของมัน จัดการโรงไฟฟ้ามันดี แมมมอสจัดการ โอ้โห รถถังฝ่ายมันนี่มันแรงจริงๆเลยวะแรงเอาเรื่องจริงๆเลยมาผมขอถอยก่อนดีกว่าแมมมอสถอยได้ไม่ได้ไม่รู้นะผมขอถอยไว้ก่อน
Insufficient resources.
อย่างน้อยก็รู้ว่าเราถอยอะครับ ไปถอยถอย เรามาถล่มฝ่ายตรงข้ามแค่พอหอมปากหอมคอพอ รถถังถอยรถถังอันนี้ถอยติดกำแพงมาแล้วรถถังคันนี้ แตกแล้วด้วย <laughs> เกมมันยังไม่จบครับผม ผมรอย้ำแค้นคุณอยู่แต่ผมขอ กลับไปเอาตู้คอนเทนเนอร์ก่อนไม่รู้มันจะตามมาหรือเปล่านะแต่ผมกลับไปเอาก่อน ตามมาไหมนะ แผนเรา work นะครับไปสองทางของมันอะ
Resource container detected.
เหลือจะเชื่อ ถึงก็เหวออะบอกเลยเมื่อกี้ แต่ทหารของมันแรงจริงว่ะ เอาเรื่องจัดๆโอเคมาเก็บตู้คอนเทนเนอร์ดีกว่า ทหารราบของเราก็ ผลิตรัวๆนะ แต่จากัวเราก็ใช้เล่นนะครับเพราะว่าผมก็ เอาทุกสิ่งทุกอย่างทุ่มให้จากัวมาเลยตอนเนี้ย แต่เม่นเราก็ขาดไม่ได้เลย ตอนนี้มีเท่าไหร่ละ ยังมีไม่เยอะเท่าไหร่ ผมขอเอาแมมมอสตัวนี้ถอยมาตัวนึงก่อนมา
Resource container detected.
เอาไว้ตั้งหลักยิงไกลๆนะ ไม่รู้ว่าฝ่ายตรงข้ามมันมาจัดการเราหรือเปล่าผมก็กลัวๆอยู่เหมือนกัน ถ้าเสียก็ต้องเสียครับยอมเสียเอ้ามันมาแล้วมันมาแล้ว โดยอยากส่งมาน่ารอดครับผม เดี๋ยวขอลองทหารไปเสี่ยงหน่อยดิ ไป จัดการมัน ไปจัดการมัน จะทันมันหรือเปล่าไม่รู้นะเพราะอยู่ไกลบ้านเราเหมือนกันนะเนี่ยนะครับตัวคอนเทนเนอร์ใหญ่เนี่ย แต่ผมก็ขอโชว์แสงยานุภาพของเราหน่อยว่า ทหารของเรานิดหน่อยจะสามารถกำจัดมันได้ไหม ผมขอเอาจากัวไว้ตรงนี้เลยดีกว่าครับ เป็นการล่อซื้อฝ่ายตรงข้ามด้วย ไม่ใช่มันไปแล้วหรอป่านเนี้ย เก็บไปแล้วมั้ง ฮะยังไม่เก็บนะครับ แต่คงจะมาเก็บเราก็ตรงนี้แหละ <laughs> มันจะมาเก็บเราก็ตรงนี้แหละ ผมเอาจากกัวไปล่างทั้งหมดเลย
Resources received.
จะล่อซื้อทั้งสองทางเลยมา ซื้อทหารยิง RPG เพิ่ม พอดีว่าทหารยิง RPG มันแรงนะครับผมจะเอาไว้ ตีป้อมฝ่ายตรงข้ามโดยเฉพาะเลยทหาร RPG เนี่ยเดี๋ยวพวกจะกงจะกัวไว้ ตีรถถังเอา
Our unit is under attack.
ซื้อเม่นเพิ่ม มันมาอีกแล้วนะครับเนี่ยไอ เครื่องบินของมันมาอีกแล้ว
Resource container detected.
โอ้โหมันใส่เรายับเลยว่ะ ดูจากทรงผมให้มันเลยไปดีกว่าอะ รีบสร้างบ้านให้เร็วๆแล้วกันให้ตังค์ไปละ ใช้คุ้มนะครับผม แต่ผมก็จะไปดูก่อนว่ามัน เอาจริงไหมถ้าไม่เอาผมก็จะปล่อยนะ ทำท่าเหมือนจะให้ฝ่ายตรงข้ามตังค์อะแต่เราก็ไม่ให้จริงๆนะแต่ถ้ามันได้ไปก็คงต้องปล่อยให้ไปอะครับ ให้มันได้ฟื้นตัวบ้างนะ ผมแอบมาตีบ้านฝ่ายตรงข้ามอีกแล้วเหลี่ยมจัดจริงๆเลยนะเนี่ย ซื้อจากัวทิ้งไว้ก่อน โอเคครับ เหลี่ยมจัดมาอีกแล้ว ตีบ้านฝ่ายตรงข้ามไม่พักเลยนะ เมื่อกี้คุณได้ตังค์ผมไปแล้วนี่ ใช้มันให้คุ้มแล้วกัน ใช้ผลิตของอ่ะแล้วก็ซื้อบ้านซื้ออะไรซื้ออะไรไปเลย โอเคครับผม ผมขอตีโดมนี้ก่อนแล้วกันเนี่ย บ้านอะไรก็ไม่รู้ตีทิ้งไป ยอมเสียสละทันไม่ทันครับผมยอมเสียสละเอาเลยดีกว่า ตีบ้านฝ่ายตรงข้ามไม่เลิกเลยครับกัดไม่ปล่อยแต่มันได้ตังค์เราไปแล้วเมื่อกี้ผมรู้แต่ผมขอเอาทหารตรงนี้กลับมาบ้านก่อนดีกว่ามา มันได้ก็ให้มันได้ไปมันได้ตังค์ทั้งหมดนั่นแหละไปซ่อมบ้านมันอะ จากัว เราจะซื้อแต่จากัว ตอนนี้ เหมือนฝ่ายตรงข้ามจะ มัวยุ่งอยู่กับการซ่อมบ้านสร้างบ้าน แต่ผมก็มัวอยู่กับการ ซื้อทหารเพิ่มเติม ถ้าซื้อไวตังขึ้นไวผมก็จะบุกอีกรอบนึง ซื้อไปเลยทหาร RPG เนี่ยร้ายกาจยิ่งนัก ตัวนี้เป็นไงบ้างเดี๋ยวผมขอกิ้งก่าถอยกลับมาก่อน กิ้งก่าจะเสียใครไม่ได้เลย ไปอยู่กลางบ้านซะ นี่ตังเรา 600 แล้ว
Insufficient resources.
ซื้อทหารปืนกลเพิ่มครับผม เอาแค่10ตัวพอไม่ต้อง11ขนาดนั้น เอาทหารทั้งหมดมาไว้ข้างบน เวลามันมามันเขาแต่จะมาข้างล่างแล้วนะผมกลัวมันว่ามันจะ มาถล่มทหารของเราตายเป็นบางส่วนแหลกแหลกแหลกเฉยเลย ซื้อจากัวเพิ่ม เราจะจัดหนักจากัวซะหน่อย ให้ฝ่ายตรงข้ามได้กุมขมับ <coughs> เอาแม่มอดถอยกลับมาบ้านก่อน อยู่ในบ้านไว้ก่อน ตอนนี้ทหารของเราก็มี 75 อัตราแล้วนะ แต่แค่นี้มันยังไม่พอครับผม ผมพร้อมที่จะให้ฝ่ายตรงข้ามได้ลิ้มรสความแข็งแกร่งถึงพริกถึงขิงไปเลย ตอนนี้ 80 อัตราแล้ว จากัวก็สร้างเสร็จแล้วด้วย แต่เราก็จะซื้อจากัวรัวๆเลยนะ โอเค ตอนนี้ทหารเราก็ ใกล้จะพร้อมแล้วนะครับผม แต่ผมมาพร้อมตั้งนานแล้ว แต่ทหารของผมอะมันต้องรอความพร้อม เดี๋ยวทหารทั้งหมดไปข้างบนทั้งหมดดีไหมวะ เอาสองตัวนี้ไว้ข้างหลังก่อนมา เก็บไปก่อน อันตรายนะ เผื่อฝ่ายตรงข้ามมันเอะใจแล้วมันมาลุมตีอย่างเงี้ย ไว้ในบ้านมันยังปลอดภัยไง มันยังแบบมันฝ่ายตรงข้ามมันยังตีบ้านแล้วเราก็ ยังได้ตีอันนี้ไง โอเค จากัวเพิ่มไปเลย
Enemy detected. Our base is under attack.
ทหารสอดแนมของผมจะมา
Our unit is under attack.
เช็คความปลอดภัยนะครับว่าตรงนี้ปลอดภัยหรือเปล่า คือคอนเทนเนอร์ตรงเนี้ย ถ้าไม่ปลอดภัยก็ต้องปล่อยให้ทหารตัวนี้พีชีพไปเลยนะครับ อ้าว ฝ่ายตรงข้ามถ้ามันเอา รถคันนี้มาตีวะ เฮ้ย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  โอ้โห มันระเบิดใส่แล้ว มันเอาอีกแล้วเนี่ย เอาอีกแล้ว โดนลุมครับผม โดนลุม จะลุมไหม หอยิงปืนของผม ไม่วะขอเพิ่มเลือดก่อนแล้วกัน มันยังทำลายไม่ได้ไง แหมมาถึงก็มาทำลายทรัพยากรของเราเลยนะ โอเคมา ผมพร้อมแล้ว
Insufficient resources.
กล้ามาล้วงคองูจงอางได้ยังไง ฐานผมพร้อมตั้งแต่เมื่อวานแล้ว มาดิสู้ปะล่ะสู้ปะล่ะโดนลุมไปดิยังไงเล่าถอยไปดิถอยยับยับอ่ะ จุกใหญ่หนีไปเลย
Resource container detected.
ไม่เอาไว้นะครับอย่างนี้ กล้ามาล้วงคองูจงอางอย่างเรา ปล่อยไว้ไม่ได้นะครับผม
Resources received.
ไม่ใช่ถอยกลับบ้านแล้วเหรอวะเนี่ย
Resources received.
อ้าวทหารผมได้นะครับตู้
Resources received.
คอนเทนเนอร์ตรงนี้
Place the building.
นึกว่าฝ่ายตรงข้ามจะได้กินไปนะครับแต่ผมได้ก่อนนะ จัดไป
Place the building.
จัดไปชุดใหญ่บอกเลย เฮงๆขนาดนี้เฮงๆรวยๆขนาดนี้ จัดชุดใหญ่ครับผมนี่ผมขอสร้างเลยนะครับ หอยิงอากาศยานตรงนี้เลย แล้วก็หอยิงปืนตรงนี้อัตราชนะผมมี 71% นะ ฝ่ายตรงข้ามมีแค่ 31 เอง โอเค ผมว่า ทีมผมพร้อมแล้ว แต่จะไปตรงไหนดีวะข้างบนเหมือนเดิมเหรอ
Place the building.
มาข้างบนเหมือนเดิมครับผม เพราะว่าเมื่อกี้เราเอา จากัวไปตีข้างล่างฝ่ายตรงข้ามครั้งที่สองอะที่เราไปตีอะเดี๋ยวมันจะเอะใจตรงนั้นไงผมต้องเอาไปขึ้นบน
Construction complete. Construction complete.
สลับที่เลยสับขาหลอกไปเลย เราจะต้องเหลี่ยมจัดๆใส่ฝ่ายตรงข้าม มันจะได้เดาทางเราไม่ถูก ล่างบนล่างบนเลยครับบอกเลยคราวนี้ผม เอาบนหนักๆอ่ะเพราะว่าผมมาทั้งหมดเลย แต่เมื่อกี้ผมเอาจากัวไปข้างล่างประมาณ
Construction complete.
6 คันมั้งที่ผมได้ตีแค่โดมของมันอะ แต่ผมก็ไม่ได้เกรงกลัวอะไรนักหนาหรอกครับ พร้อมสู้ พร้อมบวก
Insufficient resources.
มาเลยมันเลย ตอนนี้ทหารของเรากำลังไปเป็นขบวนเลยนะครับ ช้าบ้างเร็วบ้าง ตามกำลังของทหารของเรานะ ผมขอจากัวซื้อจากัวทิ้งไว้ก่อน
Enemy detected.
เผื่อพลาดตรงไหนเราก็จะได้สู้ได้ง่ายๆนะครับเพราะว่าผมสร้างจากัวทิ้งไว้ที่บ้านแล้วเรียบร้อยฝ่ายตรงข้ามจะ พังบ้านผมก็ต้องผ่านจากัวผมไปให้ได้ก่อนอ่ะ ไม่ใช่มันไปล่างเราแล้วหรอวะ ฝ่ายตรงข้ามไม่เห็นผมแล้วเหรอเออเห็นแล้วเห็นแล้วแหละเห็นตั้งแต่เมนแล้วที่มันไปโฉบกำแพงเขาน่ะ มากิ้งก่านำหน้า กิ้งก่ามานำหน้าขบวนลูกพ่อ มานำหน้าเลยครับ ตอนนี้จะเป็นตาตัดสินของเราว่าใครอยู่ใครจะไปเพราะว่าตอนนี้ก็52นาทีแล้วนะ
Our unit is under attack.
ต้องยอมแลกยอมเสี่ยงแล้วล่ะมา เปิดควันเลยแล้วกันนะครับ พังตาได้เป็นบางส่วน
Our base is under attack.
โจมตี เลยโรงงานอะไรไม่รู้เนี่ย
Our building is
ทหารราบของเราเดินนำหน้าเลยนะ โจมตีเลยมันเหมือนมันใกล้จะสร้างเสร็จแล้วเนี่ยกลางวะสั้นนะโจมตี
Our building is destroyed.
โอเคพังไปให้หมด
Our building is destroyed.
รถถังคันนี้อันตรายมากเนี่ยยิง RPG ใส่รัวๆเนี่ย จะเก็บไว้ใช่ว่าแล้ว
Insufficient resources.
โรงไฟฟ้าระเบิดไป
Our building is destroyed.
แน่มันร้ายกาจจริงๆนะครับมันเอาทหารไปตีบ้านผมเหมือนกันนะมาต่างคนต่างสู้มาใครจะดีใครจะเดใครจะเก่งใครจะยังไง มา
Our building is destroyed.
ลองดูว่าใครจะชนะนะครับตอนนี้ ผมกับฝ่ายตรงข้ามแลกกัน
Our building is destroyed.
แต่เหมือนฝ่ายตรงข้ามจะเอาทหารไป แค่รถถังนะเยสงนะเพราะว่ามันดูเหมือนน้อยๆไงรู้มันเป็นเม็ดไข่ปลาน้อยๆอ่ะเพราะว่าผมมาเป็นฝูงนะตอนเนี้ย เรียกทีมไม่ได้แล้วผมมาเป็นฝูงเลย ทั้งคนทั้งรถมาหมดอะครับมาผมขอตีบ้านฝ่ายตรงข้ามให้พังราบคาบไปก่อนโอ้โห มันมาเยอะมากนะผมขอสร้างกำแพงกันไว้ก่อนนะ ดีนะที่เรามีจากัวเก็บไว้อะไม่งั้นซวยเลยเนี่ย โอเคครับผม มาผมจะจัดการให้หมดเลย มาบ้านใครอยู่บ้านใครจะไปมา โอ้โหมันตีโรงไฟฟ้าเราดูตีรัวๆเลยนะ แล้วโรงงานแล้วพวกเครื่องจักรอะไรของเรามันใช้การไม่ได้เลยมันตัดลานสนามของเราไป โอเคครับผมจัดการแต่บ้านดีกว่ามา จากัวมา อย่าไปสนใจรถถังเหล่านั้น ปล่อยมันไป บ้านมันต้องพังให้หมดอะ มาบ้านคุณจะอยู่หรือบ้านผมจะไป ดูจากทรงแล้วบ้านคุณน่าจะไปนะเลยแค่ 5-6 หลังคาเรือนเนี่ย
Our unit is under attack.
โอเคครับผม
Objective complete.
จบแน่บอกเลยเหล็ก2อัน
Victory.
ไม่เหลือซอสครับผมไม่เหลือซอสบอกเลย ดีนะครับที่ผมคิดไว้ล่วงหน้าว่าต้องสร้างอะไรไว้ตรงนั้นนะครับไม่งั้นฝ่ายตรงข้ามเล่นผมยับเลยภารกิจของผมก็เสร็จสิ้นแล้วนะครับชัยชนะก็เลยเป็นของผมนะ ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจผมในทำคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับ